สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ส่วนคลิปในวันนี้เราก็จะมาคุยก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลเวลา4ทุ่มวันนี้ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับผม เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ เกมในวันนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 5 แมนยูแข่ง 26 นัดเท่ากันกับนิวคาสเซิลในตอนนี้ แต่ว่าประตูได้เสียของทั้ง 2 ทีมต่างกันมากเลยครับแมนยูได้ 41 เสีย 35 ส่วนนิวคาสเซิลได้ 39 เสีย 19 แล้วก็แต้มก็ไม่ได้ห่างกันมากครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 50 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลมี 47 แต้มนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีตัวเจ็บอยู่ถึง 6 คนเลยนะครับ มีมิเกล อาเมรอน นิกโป๊ปอแลนแซงแม็กซิแมง แอนโทนี กอร์ดอน เอมิลคาร์ฟ แมทธิว ลองสตาฟนะครับ 6 คนนี้ ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหนักหน่อยนะครับ มีถึง 10 คนนะครับที่ไม่พร้อมในเกมนี้ มาเซลซาบิเซอร์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมทีมชาติ ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ยังต้องรอเช็คความฟิต แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลก็ น่าจะต้องรอเช็คความฟิตเหมือนกันครับตามข่าว ส่วนราฟาเอล วารานก็ไม่สามารถลงได้ครับ มีอาการบาดเจ็บ ตอนนี้ฟันเดอร์เบกคริสเตียนอีริเซนทอมฮีตันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่งจะมีอาการบาดเจ็บมานะครับ แล้วก็จะมีอเลฮันโดร กานาโช ฟิลโจน ส่วนคาเซมิโร่นะครับในเกมนี้ติดโทษแบนนะครับไม่สามารถลงได้ ผู้เล่น key man ของทั้งสองทีมนี้ต้อง รอเช็คความฟิตหนึ่งคนก็คือมาคัสแรชฟอร์ด ส่วนอีกคนหนึ่งมิเกลอาร์เมรอนเนี่ยของนิวคาสเซิลเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ฤดูกาลนี้มิเกลอาร์เมรอนยิงไปแล้ว 11 ประตู ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดยิงไป 14 ประตูครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะสามารถลงได้หรือเปล่า แต่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอีกหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นานเดสนะครับที่กลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แดนหลังก็ยังมีลิซันโดมาร์ติเนสครับยังสามารถพึ่งพาได้เหมือนเดิม จะหนักก็คือแดนกลางที่ไม่มีคาเซมิโร่แถมยังต้องเสียมาเซลซาบิเซอร์ไปครับ วันนี้น่าจะเป็นโอกาสของสกอตแม็กโทมิเนกับเฟสนะครับ ดูท่าแล้ว เรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นก่อนครับ เจ้าบ้านเนี่ยทั้ง 11 คนเนี่ยที่คาดการไว้นิกโป๊ปน่าจะผ่านความฟิตลงมาเล่นได้ครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะเป็นสเวนบอตแมนกับฟาเบียนแชร์ครับ แบ็กขวาคีเรนทิปเปียก็ยังพร้อม แบ็กซ้ายแดนเบิร์นก็ยังพร้อมครับ กองกลาง 3 ตัวของนิวคาสเซิลไม่ว่าจะเป็นวิลล็อกกิมาไลหรือว่าลองสตาฟนะครับ ก็ยังพร้อมครับตอนนี้ กองหน้า 3 ตัวอเลนแซมแม็กซิแมงยังต้องรอเช็คความฟิต แต่ก็น่าจะมีโอกาสลุ้นลง กองหน้าก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ไอซัก แล้วก็ทางปีกขวาก็จะเป็นเมอร์ฟี่นะครับผม ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นดาวิดเดเกอาส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนลิซันโดมาติเนส ลาเฟลวาลานี่ต้องรอเช็คความฟิตนะครับ แบ็กซ้ายลุคชอ แบ็กขวาคงเป็นอารอนฟันบิซาก้าครับ ส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยคงเป็นโอกาสของสกอตแม็กโทเมเนกับเฟสครับ ไม่แน่ใจว่ามาเซลซิปิเซอร์จะสามารถผ่านความฟิตลงได้หรือเปล่า ส่วนปีกขวาเป็นแอนโทนีปีกซ้ายเนี่ยแรชฟอร์ดต้องรอเช็คความฟิตกองกลางตัวรุกบรูโน่ แฟร์นันเดสส่วนกองหน้าตัวเป้าก็เป็นบอลเวกฮอตครับผมของแมนยูก็มี 4 คนนะครับที่มีโอกาสลงได้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บค้างอยู่ก็คือราฟาเอล วารานมาเซล ซาบิเซอร์มาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับต้องรอลุ้นว่าเช็คความฟิตผ่านหรือเปล่านะครับตามข่าวครับผมสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับ5 ครั้งหลังสุดครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้ถึง3ครั้งแล้วก็เสมอ2ครั้งครับแล้วก็ยังไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยนะครับ5เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลไปแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกก็คือเจอกันในพรีเมียร์ลีกครับทั้ง2ทีมเสมอกันไป0-0ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดส่วนครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะไม่นานนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ2-0 โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้หลังจากที่เอาชนะนิวคาสเซิลเกมในวันนี้ถ้านิวคาสเซิลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก็จะมี50แต้มขึ้นไปเทียบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าประตูได้เสียของนิวคาสเซิลดีกว่าแมนยูเยอะเลยครับทำให้นิวคาสเซิลจะขึ้นไปอยู่อันดับ3ของตารางครับถ้าสามารถเอาชนะแมนยูได้แต่ว่าถ้าเสมอกันก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ที่ยังคงรั้งอันดับ3ของตารางแล้วถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะก็จะทิ้งห่างนิวคาสเซิลไปอีก3แต้มเป็น6แต้มเลยนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าแมนยูจะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้หรือเปล่าครับช่วยเป็นกำลังใจให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสั้นแมนยูในวันนี้เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลเป็นการคุยก่อนเกมกันนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ